สวัสดีครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ1นะครับหรือวิชาคอมพิวเตอร์นะครับในวันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของการลองผิด ลองถูกนะครับ มาดูว่าการลองผิดลองถูกมีจุดประสงค์คือ 1 อธิบายวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้การลองผิดลองถูกได้นะ สมมุติว่าโจทย์เขาบอกว่านักเรียนมีเส้นทางการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนได้กี่เส้นทาง และก็มีเส้นทางอะไรบ้างนะในคำตอบก็จะเป็นแบบหลายเส้นทาง เช่น เส้นทางถนนสายหลักหรือเส้นทางลัดนะ หรือ บอกว่านักเรียนคนที่มีหลายเส้นทางให้เลือก นักเรียนเลือกเส้นทางใดเพราะเหตุใด ในคำตอบก็จะประมาณว่าเลือกเส้นทางถนนสายหลักเพราะไปสะดวก หรือเลือกเส้นทางลัดเพราะรถไม่ติดนะ ก็จะมีเส้นทางแบบนี้สมมุตินะ สมมุติโรงเรียนอยู่นี่นะ บ้านอยู่นี่บางคนก็อาจจะมุ่งตรงมาตรงนี้เลยฟูถึงโรงเรียนเลย บางคนก็อาจจะมาทางนี้ฟึบ นะ แล้วก็อ้อมไปทางนี้ อ้อมทางนี้ อ้อมทางนี้ เพื่อเลี่ยงรถติดตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลือกนะ เขาบอกว่าสรุปบางคนมีเส้นทางหลากหลายให้เลือกได้ และมีเหตุผลของตนเองนะ ที่จะเลือกเส้นทางที่ใช้เดินทางมาโรงเรียนนะ นี่คือข้อสรุปของเขาเนาะ นะ ทีนี้มาดูใบงานของเรานะ ใบงานให้นักเรียนดูว่า ผึ้งนะเขาบอกว่าลากเส้นพาผึ้งน้อยกลับสู่รังผึ้งอยู่ตรงกลาง จะกลับไปที่รังเนี่ยเลือกไปได้กี่เส้นทาง นะลองลากดูนะว่าผึ้งเนี่ยจะไปได้กี่เส้นทางเพื่อที่จะกลับไปหารังของมันนะแล้วก็ให้เรียนตอบมาว่า เส้นทางกลับรังมีกี่เส้นทางแค่นั้นเองนะสำหรับวันนี้มีงานแค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ